เอาเลยเอาเลย
Double kill.
กูก็บ่ทันซ้ำ ยิงแม่น
Double kill.
ปะติโทสไนใส่หัวกู
First blood.
ไปแล้วครับมาที่ต่อ เอาสไน เพิ่มขึ้นมาดึงนะเพิ่ม
Double kill.
เออ
กูบอกว่าปากมึงกินนี่สไนนี่
โปโปมันโป
โอ้ลูกน้องกูตายเลย
First blood.
ลูกน้องกันด้วย
โทษทีนะลูกน้องลูก
อุ้ยอุ้ย บักฮานี่กระโปง
กับกู ยิงหัวกู
กูเทพกูยิงโปได้
กูห้านี่เป็นกูเห็นว่าทีมของกู ได้
หาแล้ว
นี่นี่บอกห้านี่ปุ๊บ
บอแมนบอแมนบอกเรือม่วง
กู
เอาเอเอ็นยิงกับมัน เอเอ็นยิงน้ำมันเลย เลย เอเอ็นดาเมจปักหายิงใครไม่อยากตายอ่ะไอเนี่ย เอาเอา
อืมสไน
มาจากไหนวะ
ครับ
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยมาเลย
ได้เตยได้เตย โบได้ตำนี้บอก
นี่กูต้องเล่น นี่กูคือ
เอาแล้วกูโดนลักเกาะแล้ว
มันนึงละ ไปเสร็จแล้ววะ
ตรงนี้เดี๋ยวเอาเอง
เกมถึงแน่เลย
ด้านบนด้านบนนั่นน่ะ มูไหวบ่มู
อ่ะ
โอ้แลนหนีไหวเลย
เนี่ย
โอ้ดูมัน
โซกับสกา
เฮ้ยน้อยหนาไผ
ครับ
มาดูหน่อยวะ อุ้ยปาบ
ได้
ผู้หญิงคือซ้ำศพหน่อย มูเฮาหรือมูเขา
อันไหนคนใด
ที พี ที เอ็ก เนี่ย
มืออา
ใส่วะ โอมาแม่
อืม
ถ้าคุณเล่นโปรบอกเลยคนโปรมาแป๊บๆแตกหมดอะ เฮ้ย ไอ้ขาพ่อมึงอะ วาร์ปสไนเลย
ตายจน กูซ้ำมันบ่ตายซ้ำ
วาร์ป